ไต่กิโลไต่กิโลไต่กิโล <laughs> พ่นพ่นลงมาแล้วลงมาแล้วตัวซอยลงมาแล้ว มีบ่มีบ่
อีกหน่อย
ฮะ
โอ้อีกหน่อยก็สีขาดตัวนี้
ฮะ
คือคือตาหักค่ะ คือตาหักเลย
โอ้ยกี่กันขากหน่อย <laughs> เป็นตาได้ปะ จ้าล่ะเศร้าแหบแหบ โอ้ยเหลียวไปเห็นมันมืด
มันมืดมันไม่แจ้ง
มันมูดมันไม่แกง
ปูน้อย
ไหนมีปูน้อยอีก
เนี่ย
มันออกมาอย่างปูน้อยไม่ยันตายติ โอ้ปูน้อยก็มีพี่น้องเอ้ยปูน้อยก็มีนี่
ปล่อยไป
บ่จับดอก
ปล่อยไป
ต้องพาสิได้อ้ำ
ปล่อยไป
ได้บ่กี่หลอเนี่ยสิพอจักตัวบ่เด้อ
เล่นอยู่แถวนี้
เสียงห้องอยู่เนี่ย อีแอดแอดอยู่เสียงห้อง อื้อแม่นหงพี่น้องเปิดแฟลชกัน เปิดแฟลชกัน ไป
บ่ได้ก็ปล่อย นี่
หืม จ้า ไป โอ้เนี่ย โอ้นี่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 เห็นไหมกึบ
ได้แล้ว
แต่โอ้มันอยากเข้ากล้องมันอยากออกกล้อง
นี่นี่นี่
หึ นั่น เห็นนี่แล้วพี่น้อง
จับคือโอ้ย
เนาะ
เออ
หามันกันพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว ใช่ล่ะ
หนึ่งสองสามครบสี่
เออ
แล้ว
นาน ได้หลายตัวแล้วได้หลายตัว แล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ เห็นไปพี่น้อง ครบ ปึ๊บ
เกือบว่าได้
เกือบเกือบ
เกือบว่าได้เออขาขาด ขาหลุดเลย
เขียดพี่น้องเขียด เขียดน้อย
เนี่ย
นี่มาจับบ่ดอกเขียดจับบ่เขียดเรา
นี่นี่นี่สิ
ใส่น้อนี่ โอ้นั่นนั่นนั่นพี่น้องเห็นปะ นั่น เอาคุบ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  เออ
นี่ต้นนึง
ไป
อยู่ในหยา
โอ้คืออยู่ในแถบนี้ เห็นป่ะพี่น้อง คุบ
โอ้ย
โอ้ไป เกือบบ่ทัน เขียดหน่อยตัวนี้มันได้ไปใส่อยู่ ใช่ล่ะ โอ้ย
ไหนลองฟัง
เขียดหน่อยพี่น้อง
นี่นี่นี่มาเลย
<laughs> ไปเบิ่งกี่รอ โอ้ไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้ว อะคุบ
ที่เห็นหงว่ะ
เจอแล้วเอาเอาไฟนั่นออก เออเอาคุบ
มึงมึงมึง
หมามาเดี๋ยวก่อน
พี่ซอยของไฟอ่ะ
อีโดนอีโดน
อืมอืม เห็นปะ
เอาคุบ คึบเอาเอาเอา ค่ะ
ข้างหลัง
เอาใส่น้ำมัน ไหนไหนมาดูสิ ได้กี่ตัว
อือฮึ
โอ้มาเห็นหูหนูพี่น้องเลย ไอ้มี
เออ
เออ ใส่ขวด หาตื้มไปจะไปอาบน้ำแล้ว จ้า ขอจบคลิปแค่นี้แหละพี่น้อง เลิกแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้า สวัสดีจ้า